สวัสดีค่ะ เป็นข่าวบันเทิงกับซันดี้โสพิดาสุขันโทค่ะ แฟนๆที่ติดตามชมซีรีส์ The Cupid บริษัทรักอุตลุดนะคะ คงจะได้เห็นบทบาทของคุณต้นที่รับบทโดยรอน ภัทรภณนะคะ เรื่องราวตอนนี้นะคะ ก็คุณต้นนี่ก็ร้ายขึ้นเรื่อยๆค่ะ ซึ่งรอนบอกว่า 2 ตอนสุดท้ายเนี่ยความร้ายจะยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีกค่ะ
พวกแก มันเลวทั้งพ่อทั้งลูกเลย
พลิก character ครั้งใหญ่จากผู้ชายมาดนุ่มมาแสดงบทร้ายครั้งแรกในกามเทพซ้อนกล กับบทคุณต้น หนุ่มรอน ภัทรภณก็เผย feedback ดีเกินคาด กับการเล่นร้ายจริงจังและอยากให้แฟนๆ ได้ติดตาม 2 ตอนสุดท้ายก่อนจะอวสานในวันเสาร์นี้ กับพัฒนาการตัวละครของคุณต้นที่จะร้ายขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
คือทุกคนแบบรุมเกลียดตัวละครตัวนี้มากนะครับผมจะบอกว่าเดี๋ยววันศุกร์เสาร์นะครับผมที่วันเสาร์จะอวสานแล้วนะครับผมรับประกันว่าดีกรีความน่ากลัวจะ ทวีคูณขึ้นไปอีกนะครับทุกคนที่ห้องตัดอะทุกคนเดินมาเจอหน้าผมทุกคนบอกว่าเฮ้ย ทำไมแบบมันขนาดนี้ขนาดนี้มันค่อนข้างจะไกลตัวจากชีวิตจริงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำการบ้านเยอะแล้วก็การทำสมาธิก่อนเข้าฉากเนี่ย บางทีแบบพี่อย่างพี่โน่น้องนิชาก็จะเห็นเลยว่าบางทีเราต้องเดินออกไปก่อน เพราะว่าเราต้องปรับวิธีการคิดปรับวิธีการเล่นว่า เขารู้สึกยังไงเพราะเวลาเขาโกรธหรือเวลาเขาเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างเนี่ยเขาจะคิดไม่เป็นแบบคนปกติ ก็ใจเย็นใจเย็นนะครับทุกคนมันเป็น character นะครับจริงๆผมน่ารักมาก
ละครประสบความสำเร็จแล้วในชีวิตจริงหนุ่มรอนก็ประสบความสำเร็จทางการศึกษา เตรียมรับปริญญาจากคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง ในวันที่ 20 มิถุนายนนี้ ซึ่งกว่าจะมาถึงจุดนี้หนุ่มรอนได้โพสต์เรื่องราวผ่านอินสตาแกรมถึงอุปสรรคในการเรียนปริญญาตรี ว่าในปี 2540 ประสบปัญหาเศรษฐกิจจนไม่มีเงินเรียนต่อ แต่โชคดีที่ได้เข้ามาแข่งขันในรายการ AF และมีโอกาสได้เข้ามาทำงานในวงการบันเทิง จนสามารถหาเงินเรียนจนจบปริญญาตรี และเป็นผู้นำครอบครัว และอยากให้ข้อความนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกคน
ก็ผมมองว่าเราอยากแชร์แหละแล้วก็อยากจะสำหรับใครที่อ่านแล้วบางทีรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองแบบลำบากหรือมีปัญหาอะไรนะครับหรือใครที่โชคดีอยู่แล้วมีโอกาสได้ทำสิ่งที่ดีต่างๆได้ง่ายๆอย่างเงี้ยก็อยากให้ตั้งใจอย่างน้องๆที่คุณพ่อคุณแม่สามารถมีเงินส่งเรียนได้มีเงินให้เป็นเรียนพิเศษอย่างเงี้ยผมเองอยากเรียนมากตั้งแต่เด็กแต่บางครั้งเราอยู่ในสภาวะที่บางทีครอบครัวเราเจอปัญหาพอดีนะครับมันก็อาจจะไม่ได้เหมือนกับคนอื่นแต่ว่าผมเป็นคนแบบคิดเราไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่นะแต่ว่าเราเล่าให้ฟังว่ามันเป็นเรื่องเล่าของเราแต่ใครที่มีโอกาสดีๆครับทำเถอะเพราะว่ามันมีอีกหลายคนที่เขาอยากได้โอกาสแต่เขาไม่ได้ทำ
เป้าหมายในชีวิตของหนุ่มรอนหลังจากนี้ตั้งใจเป็นนักแสดงที่ดีและจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ พร้อมวางแผนเรียนต่อปริญญาโทค่ะ แฟนๆ กามเทพซ้อนกลนะคะ ห้ามพลาดเลยวันเสาร์นี้ก็จะอวสานลงแล้วนะคะ ต้องมาดูว่าคุณต้นนั้นจะร้ายขนาดไหนด้วยค่ะ และกามเทพซ้อนกลนะคะ อวสานลงปุ๊บก็จะต่อด้วยกามเทพจำแลงค่ะ เรื่องนี้ได้อเล็กธีรเดชนะคะ